สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เช้านี้พาเพื่อนๆมาที่สวนนะครับ ไม่ได้พาเพื่อนๆมาเก็บมะม่วงนะครับ พอดีพาเพื่อนๆมาดู กรงที่ผมดักหนูไว้เมื่อคืนนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจว่าหนูจะเข้าหรือเปล่า พอดีมาตัดหญ้านะครับ นี่ มาตัดหญ้าอิสราเอลนะครับ ผม หรือว่าหญ้าหวานนั่นเองครับ พอดีไปเจอร่องรอยนะครับ ของหนูที่กัดแทะต้นหญ้านะครับ ทำรังตรงนี้ก็เลยมาดู อ้าว มีหรือเปล่า เชะ เจอครับ นี่นะครับ ได้นะครับ ได้นะครับ นี่เพื่อนๆดูนะครับ ได้นะครับ <laughs> ปกติแล้ว โอ้ย ตกใจหมา <laughs> ปกติแล้วผมจะดักไม่เคยได้นะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้เป็นไงครับ ได้เฉยครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ หมายนี้นะครับ น่าจะเป็นตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ ได้นะครับ นี่ได้นะครับ เคยดักนะครับ เคยดักบ่อยอยู่แต่ไม่ได้นะครับ นี่นะครับ เพราะว่าเคยดักอยู่นะครับ ดูร่องรอยของหนูที่กินนะครับ อันนี้นะครับ ก็เคยดักบ่อยแต่ไม่ได้นะครับ รอบนี้ได้นะครับ นี่ได้แล้วครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ เช้านี้นะครับ โอ้โห ได้แล้วครับ นี่นะครับ หนูนะครับ ดักได้แล้วเพื่อนๆครับ นี่ เห็นไหมครับ ได้แล้วครับ